หนังเรื่องจอออกฉายในปี 1975 และตั้งแต่นั้นมา ผู้คนต่างหวาดกลัวฉลาม บางคนกลัวที่จะเห็นหัวฉลามขาวโผล่เข้ามาในห้องน้ำ บางคนกลัวว่าจะเจอฉลามอยู่ในสระว่ายน้ำของบ้าน เรื่องแบบนี้เป็นไปไม่ได้เลยจริงๆ แต่ก็ยังมีเรื่องที่น่ากลัวที่พวกมันทำได้นะ แบบว่าใช่แล้ว ฉลามโจมตีเรือได้ เรืออาจจะไม่ถึงกับจม ขึ้นอยู่กับขนาดของปลาฉลามและขนาดของเรือ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อเท็จจริงและตำนานเกี่ยวกับนักล่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในทะเลกัน นี่คือปี 1953 เช้าวันหนึ่งของเดือนกรกฎาคม ชาวประมงสองคนออกไปหา lobster ทุกวัน พวกเขานำเรือดอรี่สีขาวออกสู่ทะเล นอกชายฝั่งเกาะเคปเบรตัน ในโนวาสโกเชีย แคนาดา เนื่องจากเป็นฤดู lobster ในทะเลจึงมีเรือดอรี่หลายลำลอยอยู่ แต่วันนั้นก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น ทันทีที่พวกเขานำเรือดอรี่ลงทะเล พวกเขาก็สังเกตเห็นครีบขนาดใหญ่ไล่ตามเรือของพวกเขา พวกเขาประหลาดใจเมื่อเห็นว่าฉลามว่ายตามเรือของพวกเขาไม่หยุด ตลอดทั้งสัปดาห์ พวกเขานำเรือดอรี่สีขาวออกจากท่าเรือ และฉลามก็ว่ายวนเวียนอยู่ใกล้ๆ จนกระทั่งเช้าวันหนึ่ง ขณะที่ทั้งสองอยู่ตามลำพังในทะเล ฉลามก็พุ่งเข้าใส่เรือด้วยความเร็วเต็มพิกัด และทำให้เกิดรูขนาด 7 นิ้ว เรือคว่ำลง และทั้งสองคนก็ตกลงไปในน้ำ แต่ฉลามไม่ได้ตามพวกเขามา มันกลับว่ายออกไปและหายตัวไปเลย เพื่อความเข้าใจ เรือดอรี่คือเรือขนาดเล็กที่ไม่แข็งแรงนัก ซึ่งปกติแล้วจะมีความยาว 16-23 ฟุต แล้วฉลามตัวนั้นต้องใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะจมเรือได้ ทันทีที่เรือถูกกู้ขึ้นมาจากมหาสมุทร นักวิจัยก็พบสิ่งที่น่าสนใจ มีฟันฉลามซี่หนึ่งติดอยู่ในตัวเรือ ตามที่ผู้เชี่ยวชาญของฮาร์วาร์ดวิเคราะห์ฟันดังกล่าว ฟันนั้นเป็นของฉลามขาวยาว 12 ฟุต ซึ่งมีน้ำหนักประมาณ 544 กิโลกรัม สิ่งหนึ่งที่นักวิทยาศาสตร์สนใจมากก็คือ ฉลามขาวดูเหมือนจะไม่สนใจคนบนเรือ แต่สนใจในตัวเรือมากกว่า คำถามคือ ทำไมล่ะ บางคนคิดว่าฉลามตัวนี้ว่ายตามเรือดอรี่ไป เพราะว่ามันเป็นสีขาว และฉลามอาจจะคิดว่ามันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสีขาวตัวใหญ่ นี่ไม่ใช่เรือลำแรกที่ฉลามโจมตี คุณรู้ไหม ฉลามไม่ได้โจมตีเรือเพราะพวกมันดุร้ายหรือใจร้าย แต่เป็นเพราะน้ำขุ่นและวัสดุแข็ง ที่ทำให้พวกมันเข้าใจผิดคิดว่าเรือเป็นสัตว์ที่เป็นเหยื่อตามปกติของมัน แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากวัฒนธรรมสมัยใหม่ ในเรื่องจอลส์ฉลามเป็นตัวเอกที่ทำให้เรือออก้าเป็นรูได้หลายรูจากการชน ออก้าเป็นเรือประมงสไตล์โนวาสโกเทีย ทำจากแผ่นไม้ มันไม่ใช่เรือลำใหญ่ จึงเป็นไปได้ว่าฉลามขาวตัวใหญ่สามารถทำลายมันได้ แต่ตามความเป็นจริงนั่นยังห่างไกลจากความจริงมาก ฉลามขาวตัวใหญ่ที่ว่ายน้ำด้วยความเร็วสูงสุดจะไม่สามารถจมเรือประมงขนาดกลางได้ เรือที่ลำใหญ่กว่าก็เช่นกัน ฉลามหัวบาตรหรือฉลามขาวบางตัวสามารถคว่ำเรือลำเล็กได้ เช่นเรือคายักหรือเรือเล็ก หากสิ่งนี้เกิดขึ้น เป็นไปได้มากว่าพวกมันจะคิดว่าเรือนี้เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม และพวกมันพยายามจะกินเรือ ไม่มีนักวิทยาศาสตร์คนไหนพูดได้อย่างแน่ชัด ว่าทำไมพวกมันถึงทำแบบนี้ เพียงแต่ว่ามันมักจะเป็นความเข้าใจผิดของฉลามตัวนั้นๆ คณะกรรมการวิจัยปลาฉลามซึ่งเป็นองค์กรทางวิทยาศาสตร์ที่ไม่แสวงหากำไรได้บันทึกการโจมตีของฉลามกับวัตถุที่ไม่มีชีวิตจำนวนมาก และพยายามตอบคำถามนั้นให้ละเอียดยิ่งขึ้น จนถึงตอนนี้ พวกเขาสังเกตเห็นการโจมตีวัตถุหลายครั้ง เช่นทุ่นดักปูและห่วงยางแบบพองได้ เว็บไซต์ดังกล่าวยังได้บันทึกการโจมตีที่มีชื่อเสียง2ครั้งบนเรือด้วย ครั้งแรกเกิดขึ้นในปี 1959 และฉลามทิ้งฟันไว้บนตัวเรือ นักวิจัยระบุว่ามันเป็นของฉลามขาวยาว 12 ฟุต รายงานการโจมตีอีกครั้งหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นในปี 1989 อ้างว่าเรือลำหนึ่งถูกฉลามขาวล้อมไว้ ก่อนที่มันจะว่ายไปตรงที่เรือด้วยความเร็วเต็มพิกัดและชนเรือหลายครั้ง ผู้ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดจากการโจมตีและการเผชิญหน้ากับฉลามไม่ใช่เรือ แต่เป็นนักเล่นเซิร์ฟ เท่าที่เราทราบ นักเล่นเซิร์ฟดูเหมือนแมวน้ำตัวใหญ่ๆ เมื่อมองจากมุมมองของฉลาม จากข้อมูลของคณะวิจัยปลาฉลาม พบว่านักเล่นเซิร์ฟถูกฉลามโจมตีบนชายฝั่งตะวันตกของทวีปอเมริกาเหนือถึง 41 ครั้งในช่วงศตวรรษที่ผ่านมา แล้วเราควรกลัวฉลามขนาดนี้ไหม มาเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสัตว์ทะเลที่น่างดงามเหล่านี้กันดีกว่า ถ้าคิดให้เร็วๆ คุณบอกชื่อฉลามได้กี่สายพันธุ์ 4 8 หรือ 10 ว้าว มีฉลามมากกว่า 500 สายพันธุ์อยู่ในมหาสมุทร พวกมันแตกต่างกันไป ตั้งแต่ตัวเล็กๆ ขนาดเท่ามือมนุษย์ไปจนถึงฉลามตัวใหญ่ที่ยาวได้ถึง 39 ฟุต ฉลามที่ตัวใหญ่ที่สุดจริงๆ แล้วไม่ใช่ฉลามขาว แต่เป็นฉลามวาฬ และแม้แต่ฉลามวาฬก็ยังตัวเล็ก เมื่อเทียบกับเมกะโลดอนผู้ยิ่งใหญ่ ฉลามโบราณที่มีชีวิตอยู่เมื่อประมาณ 20 ล้านปีก่อน มันมีความยาวได้มากถึง 60 ฟุต เพื่อเป็นการเปรียบเทียบ มันเหมือนกับรถบัส 2-3 คันที่จอดต่อกัน ผมจะไม่ว่ายในน้ำที่เต็มไปด้วยเมกะโลดอนแน่นอน แม้คุณจะท้าผมก็ตาม ไม่ เรารู้ว่าฉลามเป็นนักล่าที่เก่งมาก แต่เหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น ร่างกายของพวกมันถูกสร้างขึ้นอย่างมีกลยุทธ์เพื่อความรวดเร็ว แทนที่จะมีโครงกระดูกเหมือนมนุษย์เรา ฉลามกลับมีโครงกระดูกอ่อน ซึ่งทำให้พวกมันเบากว่ามาก และว่ายน้ำได้เร็วกว่ามากด้วย การล่าเหยื่อของแต่ละสายพันธุ์ขึ้นอยู่กับความต้องการทางโภชนาการของมัน ดังนั้น ปลาฉลามที่เติบโตได้เฉลี่ย 3 ฟุตจึงต้องกินอาหารที่มีปลาเป็นหลัก สายพันธุ์ที่ตัวใหญ่ขึ้นจะกินสัตว์ทะเลที่มีขนาดใหญ่กว่า เช่นสิงโตทะเลและแมวน้ำ ตลอดช่วงชีวิต ปลาฉลามบางชนิดผลัดฟันได้มากกว่า 30,000 ซี่ ต่างจากมนุษย์ที่เกิดมามีฟันแท้แค่ชุดเดียว ฟันฉลามใหม่ขึ้นได้ตลอดเวลา ในการโจมตี พวกมันจะสูญเสียฟันค่อนข้างง่าย เพราะฟันของมันอาจติดอยู่กับเหยื่อ เป็นต้น มันมีฟันหลายแถวด้วย ขากรรไกรของฉลามขาวขนาดใหญ่สามารถมีฟันได้ถึง 7 แถว และมีความยาวได้มากกว่า 6 นิ้ว และเนื่องจากเรากำลังพูดถึงฉลามขาว สายพันธุ์ฉลามที่น่ากลัวที่สุดในมหาสมุทร นี่คือเร เรเป็นฉลามขาวที่โตเต็มวัย มันว่ายน้ำได้มากถึง 50 ไมล์ต่อวัน มันจึงต้องการไขมันจำนวนมากเพื่อให้ร่างกายทำงานได้ เรื่องตลกๆเกี่ยวกับเรคือ เมื่อมันอ้าปากเพื่อล่าเหยื่อ ตาของมันจะหมุนกลับไปด้านหลังหัว เป็นการป้องกันดวงตาเมื่อมันกัดเหยื่อ มันชอบน้ำที่มีความขุ่นมัว และมีการมองเห็นใต้น้ำที่ต่ำมาก เพราะนี่จะทำให้เหยื่อมองเห็นตัวมันได้ยากขึ้น เงื่อนไขเหล่านี้ทำให้มันจับเหยื่ออร่อยๆได้ง่ายมากขึ้น แต่สิ่งนี้ก็ทำให้มันเข้าใจผิดคิดว่าเรือเป็นเหยื่อได้ง่ายขึ้นเช่นกัน และสุดท้ายก็ทำให้มนุษย์บางคนกลัวมาก หนังฮอลลีวูดบางเรื่องชอบนำเสนอภาพว่าฉลามมีพลังวิเศษ แม้พวกมันจะไม่ได้โหดร้ายโดยกำเนิด แต่ฉลามสายพันธุ์หนึ่งก็มีบางสิ่งที่ถือได้ว่าแปลกประหลาด ฉลามหัวค้อน หนึ่งในฉลามสายพันธุ์ที่อันตรายที่สุด มันมีประสาทสัมผัสที่ 6 ภายในหัวของพวกมัน มีอวัยวะรับไฟฟ้า ที่เรียกว่า Ampullae of Lorenzini อวัยวะนี้ทำให้มันสามารถตรวจจับสนามแม่เหล็กไฟฟ้าของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในมหาสมุทรได้ สิ่งนี้เพิ่มความสามารถในการล่าของพวกมันไปอีกขั้นหนึ่ง พวกมันยังหาเหยื่อที่ซ่อนตัวอยู่ในทรายได้ เพราะพวกมันตรวจจับสนามแม่เหล็กของเหยื่อได้ คุณควรรู้ไว้อย่างหนึ่ง ถ้าฉลามอาศัยอยู่ในระบบนิเวศที่สมดุล มันจะไม่อยากโจมตีสิ่งที่ไม่รู้จัก สัตว์เหล่านี้มีความอยากรู้อยากเห็น ดังนั้นเราก็ควรทำความเข้าใจพวกมันบ้าง เมื่อพวกมันเข้าโจมตีเรือแบบมั่วๆ